ทุกคนรู้หรือยังคะ เรามีที่ดินราคาถูกๆ พร้อมเสิร์ฟถึงที่แล้ว ที่สวนพร้อมสร้างบ้านถมดินแล้ว เนื้อที่ 100 ตารางวา น้ำไฟพร้อมถึงหน้าแปลง ราคาเพียง 390,000 บาทโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนบรรยากาศล้อมไปด้วยสวนผลไม้ น่าอยู่มากๆ ตรงนี้มีอะไรบ้างเดี๋ยวจะพาทุกคนชมนะคะ ที่นี่คือตำบลบึงกา3อำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานีเอาแบบเรียกง่ายๆ เข้าใจง่าย ๆ ของทุกๆคนนั่นก็คือหนองเสือคลองเก้านั่นเองนะคะ อยู่ใกล้กับวัดบึงกา3สนใจรีบมาจับมาจองเลย 100 ตารางวา มีเพียงแปลงเดียวเท่านั้น 390,000 บาท รีบเลยจ้า นี่คือบรรยากาศหน้าแปลง ตรงนี้จะเป็นถนนสาธารณประโยชน์ค่ะทุกคน ทางเข้าออกตรงนี้ห่างจากถนนลาดยางประมาณ 450 เมตร ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะ แปลงนี้ ลักษณะรูปแปลงคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าหน้ากว้างติดถนนประมาณ 16 เมตร ความลึกประมาณนะคะ 27 เมตร จะมีต้นมะพร้าวน้ำหอมที่พร้อมเก็บพร้อมกินได้เลย มีอยู่ประมาณ 7 ต้นนะคะ ตรงนี้เห็นไหม ที่ดินพร้อมเสิร์ฟถมดินแล้วมีบ่อน้ำ เรียกได้ว่าแปลงเล็กๆกระทัดรัดอุดมสมบูรณ์ในทุกๆรูปแบบเลย สนใจรีบมาดูกันเลยนะคะ แปลงเดียวแปลงสุดท้ายและมีเพียงแปลงเดียวจริงๆค่ะนี่ ตรงนี้นะคะ 100 ตารางวา บรรยากาศดีมากค่ะทุกคน โอ้ให้ทุกคนชมประมาณนี้ก่อนนะ เดี๋ยวจะมาอัปเดตแบบฉบับเต็มให้หลังจากที่น้ำไฟถึงหน้าแปลงเรียบร้อยแล้วนะคะ ย้ำนะคะ 100 ตารางวาที่สวนถมดินแล้วพร้อมสร้างบ้านราคาเพียง 390,000 บาท เท่านั้นเอง ผลไม้ หรือว่ามะพร้าวน้ำหอมจุกๆ พร้อมเก็บพร้อมกินได้เลยทุกคนดูนู่นเห็นไหม นี่ค่ะ ลาไปก่อนนะคะ